ท่อนล่างแย่งซีนเต็มๆ ตั้งแต่กลับมาใช้สเตตัสสาวโสดอย่างเป็นทางการก็ดูเหมือนว่ากระต่าย พรรณนิภาศิลปินลูกทุ่งอินดี้ซุปตาร์จะมีโมเมนต์ดีต่อใจมาทำให้แฟนคลับแฟนเพลง ต้องเกิดอาการคลั่งรักตลอดตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคอลเลกชันภาพถ่ายล่าสุด ที่เจ้าตัวนำมาเสิร์ฟผ่านอินสตาแกรม KRATAIPHANNIPHA ให้ทุกคนได้ส่องคลายความคิดถึง หลังจัดทริปสูดอากาศบริสุทธิ์ล่องเรือหรูกับก๊วนแก๊งเพื่อนซี้ ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นทริปติดน้ำติดทะเลแบบนี้กระต่าย พรรณนิภาก็ไม่พลาดอีกเช่นกัน ที่จะเปิดโหมดเซ็กซี่เต็มสูบด้วยการหยิบเอาชุดสวยสีแดงเข้ารูปขึ้นมาใส่ พร้อมกับโพสท่าแจ่มเล่นกล้องอวดผิวขาวเนียนออร่าไม่กลัวรังสี UV ให้ช่างภาพคนสนิทรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ด ในขณะที่ฟีดแบ็กของบรรดาแฟนคลับหลังได้เห็นภาพถ่ายเซตนี้ของนักร้องสาวคนโปรดต่างก็เอ่ยปากชม เป็นเสียงเดียวกันว่ากระต่าย พรรณนิภาดูสาวสะพรั่งสวยเซ็กซี่ครบเครื่องเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ ที่ต้องจับตามองจริงๆ